นะครับเนี่ยมืดสนิททั้งบ้านเลยเห็นว่าคุณภาพภาพเนี่ยก็ยังชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเรามาเปิดหนังดูเลยดีกว่านี่เดี๋ยวมาดู สวัสดีครับมาติบ็อกก่อนครับหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์โปรเจคเตอร์นะครับจะแนะนำเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ Dess นะครับเป็น smart projector นะครับที่เป็นระบบ Android นะเพื่อนๆตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า C4 Pro ครับเพื่อนๆจริงๆแล้วนะครับ Dess Projector เนี่ยเป็น OEM ให้กับหลายๆแบรนด์นะครับที่ทำโปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าวันนี้โปรเจคเตอร์เองหรือมาทำเองเนี่ยครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสบายใจได้เลยว่าเพื่อนๆได้แบรนด์ที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนเลยครับนี่เป็นหนึ่งในแค่ product ของเขานะครับเนี่ยเขายังมี product แบบนี้อีกประมาณ 5-6 รายเลยนะครับที่เป็น product ของโปรเจคเตอร์นะครับแต่เนี้ยเป็นรุ่นแบบกลางๆเท่านั้นนะครับเพื่อนๆความพิเศษของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีมากมายเลยนะครับ โปรเจคเตอร์รุ่นนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ใช้เป็น home theater ส่วนตัว หรือโรงหนังส่วนตัวเท่านั้นนะครับตัวนี้ยังใช้งานในรูปแบบของสำนักงานออฟฟิศบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยได้ด้วยนะครับในการประชุมสัมมนาหรือ meeting ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเปิด Word Excel PowerPoint ก็สามารถ present งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยครับทาง Dess เขาบอกว่าโปรเจคเตอร์รุ่นนี้เป็นโปรเจคเตอร์รุ่นแรกของโลกนะครับที่มีระบบขาตั้งแบบไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถยกตัวเองได้แบบนี้เลยนะครับประมาณ 12 องศาเพื่อนๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีขาเลื่อนหรือว่าเรากดให้มันยกใช่ไหมตัวนี้มันควบคุมโดยรีโมทหรือสั่งการโดยอัตโนมัติเลยเพื่อนๆแล้วก็ทั้งตัวเครื่องเนี่ยยังมีระบบ auto อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น auto focus auto keystone แล้วก็อีก auto อีกหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดของตัวโปรเจคเตอร์แล้วกันนะครับสำหรับสเปคของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับความสว่างอยู่ที่ 1200 ANSI นะครับที่ 1080p หรือ Full HD นะครับรองรับความละเอียด 4K ด้วยนะครับแต่ผมลอง 8K 12K ก็ลองแล้ว ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับตัวนี้ โอเคไหมล่ะผมว่าสุดยอดเลยนะโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับเป็นระบบที่เป็น LCD นะครับส่วนตัว lamp หรือหลอดเนี่ยเป็นระบบที่เป็น LED นะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้งานได้นับนับหมื่นชั่วโมงเลยนะครับนี่คุ้มค่ามากๆเลยอะระบบของตัวเครื่องนะครับตัวนี้เป็น Android 9.0 นะครับ RAM อยู่ที่2 GB นะครับหน่วยความจำเนี่ย 32 GB เลยนะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมาติดตั้งใช้งานได้เลยทันทีเลยนะครับตัวนี้ครับเป็นบลูทูธ 5.0 ยังรองรับภาษาเนี่ยทั่วโลกด้วยนะครับรวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับ น้ำหนักเครื่องตัวนี้อยู่ประมาณ 1.8 กิโลนะเพื่อนๆเนี่ย นี่ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ส่วนการรับประกันเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 1 ปีนะครับ รับประกันจาก Official ของตัวบริษัท Dess เลยนะซึ่งผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าเงินมากๆนะครับ กับที่เราต้องจ่ายเงินไปขนาดนี้เมื่อก่อนเนี่ยย้อนกลับไปสัก 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยซึ่งผมเองเนี่ยต้องบอกว่าผมขายโปรเจคเตอร์เนี่ยมานานมากแล้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยนั้นเนี่ยโปรเจคเตอร์แบบเนี้ยไซส์ขนาดนี้แล้วก็ฟังก์ชันมากขนาดนี้ ราคาเนี่ยเป็นล้านเลยนะเพื่อนๆ แต่ปัจจุบันเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่ 5-6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเสียดายนิดนึงตรงเลนส์ด้านหน้าเนี่ยเขาน่าจะมีตัวที่ปิดเลนส์มาให้เราสักหน่อยนึง เนี่ยซึ่งบางทีการกลัวไปกระแทกหรือแบบ เลนส์ไปโดนอะไรเนี่ย แต่ไม่แน่อนาคตก็อาจจะทำเพิ่มมาก็ได้นะครับ ต่อไปก็มาแกะกล่องกันดูเลยนะครับแพ็กเกจกล่องเนี่ยเป็นกระดาษแข็งลังแบบ art card นะครับค่อนข้างทำให้ได้ดูแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับนี่ก็จะมีสายปลั๊ก power แบบนี้นะครับ มาแบบนี้เลยนี่นะครับนี่เป็นรีโมทควบคุมแบบนี้ ซึ่งตัวเครื่องเองเนี่ยไม่มีปุ่มกดต่างๆนะครับต้องใช้จากรีโมทเท่านั้นนะครับนี่คู่มือแบบนี้การใช้งาน ซึ่งผมว่าเขาบอกค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะคู่มือนี่นะครับก็ตัวโปรเจคเตอร์นี่ สำหรับในส่วนวัสดุของตัวโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกเกรดอย่างดีนะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านบน การดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะดูเรียบหรูเลยนะครับ ตรงช่วงแผงด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นที่รับสัญญาณอินฟราเรดนะครับจากรีโมทแล้วก็ตัวเลนส์ สำหรับด้านข้างของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นพอร์ตการใช้งานแล้วก็ระบายความร้อนจากด้านหลังนะครับ พอร์ตการใช้งานนะครับก็จะมี optical ช่องเสียบหูฟัง USB flash drive USB fast charge HDMI port ช่องเสียบสายสัญญาณแลน ช่องเสียบสายไฟ AC พร้อมแล้วเราก็มาเปิดเครื่องเลยครับ กดปุ่มเปิดจากด้านบนนะครับ เครื่องเนี่ยทำงานค่อนข้างไวนะครับ ภายใน 5 วินาทีก็เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการตั้งเครื่องนะครับจะมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาไปแขวนบนเพดานเนี่ย ก็จะมีโหมดในการกลับภาพได้นะครับ ระยะการฉายเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 60 นิ้วนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือผมปิดไฟทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้มืดสนิทเลยนะครับ รอบๆด้านหรือว่าไฟทุกอย่างเนี่ยปิดมืดสนิทนะครับ นี่ระยะฉายที่อยู่ตรงนี้อยู่ประมาณ2เมตร40 เซน แล้วก็ได้จอเนี่ยผมวัดแล้วอยู่ที่ 83 นิ้วนะครับนี่จากเส้นทะแยงมุมถึงนี่เลย 83 นิ้วโอ้โหก็ใหญ่เลยนะเนี่ย นี่เพื่อนๆลองดูดิ นี่ ใหญ่นะเนี่ยดูดิ โอเคเลยอ่ะ พอเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย เราเข้าไปในตรงส่วนของการตั้งค่าก่อนเลย นี่ เข้าไปตั้งค่าเลยว่าWi-Fi นี่เนี่ยตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่เนี่ยเครือข่ายผมเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะสามารถใช้งานได้เลยทันที ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต ดู Netflix YouTube แล้วก็แอปต่างๆดูหนังเนี่ยใช้งานได้ทันทีนะครับ แบบนี้ นี่ auto focus ผมปิด auto เปิด auto ฟุ๊บ อย่างนี้นะครับจับทีนึง ปึ๊บ auto focus ภายในระบบของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับมีระบบ auto ต่างๆเนี่ยให้เราเลือกใช้งานเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับสี่เหลี่ยมคางหมูอัตโนมัติ ปรับความคมชัดอัตโนมัติ ปรับขนาดหน้าจออัตโนมัติ ปรับแก้ไขหน้าจออัตโนมัติ ปรับหาตำแหน่งหน้าจออัตโนมัติ ปรับหลีกเลี่ยงอุปสรรคแบบอัตโนมัติ หากการปรับระบบอัตโนมัติเหล่านี้ยังแก้ไขและตั้งค่าไม่ถูกใจเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถแก้ไขและตั้งค่าเนี่ยแบบ manual เนี่ยได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ โอ้โหครบ auto เยอะๆหมดเลย ส่วนเรื่องของแสงนี่เห็นไหม ความสว่าง แล้วก็ตรงนี้ drop เห็นดูนะกดตรงนี้ปุ๊บความสว่างจะเพิ่มขึ้นมา ฟึบอ่ะเห็นไหมฮะ เพิ่มมาเลยปิดปุ๊บ drop ไป ตรงนี้อีกลองปิดลง drop อีก อ่ะ drop เข้าไปอีก เราจะเพิ่มเราสามารถปรับยกระดับได้ถึง 12 องศา นี่ดู เอาขึ้นไป เห็นไหมหากโปรเจคเตอร์วางตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการแล้ว แต่ว่าขนาดเนี่ยมันยังไม่ถูกใจนะครับ สามารถเลื่อนปรับขนาดตำแหน่งเนี่ยที่เราต้องการได้อีกด้วยนะครับตรงนี้ สำหรับการระบายความร้อนของตัวเครื่อง ตัวเครื่องจะมีพัดลมอยู่ด้านใน การระบายความร้อนของตัวเครื่องทั้งหมดจะถูกเป่าลมออกมาจากทางด้านหลังของตัวเครื่อง เดี๋ยวเราลองมาดูคุณภาพและเสียงของตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะครับว่าคุณภาพดีแค่ไหน
แล้วก็มีวิธีแบบนายไอ้วิธีลุยเดี่ยวบ้าระห่ำซึ่งแบบนั้นมันมักจะ
ชัดมาก
สร้างความเสียหายมากกว่า ที่เจ้างั่งพวกนั้นทำอีก
มันจะไม่มีอีกแล้วครับนาย
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าผมเปิดไฟทั้งหมดแล้วก็เปิดม่านตรงนี้ด้วยว่าเวลาแสงเข้ามาเนี่ย มันจะสู้แสงได้มากน้อยแค่ไหนนะมาดูกันนี่ หนักมากเลยนี่ไง นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าหากเรามีจอเนี่ยนี่ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นผนังธรรมดานะครับ สมมติถ้าเรามีจอดีๆเนี่ยความคมชัดมันก็จะสูงมากขึ้นนะ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นแบบไหน สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับ ผมอยากแสดงให้เพื่อนเห็นว่า หากเรามีจอคุณภาพดีๆเนี่ย ต่อให้เราเปิดไฟทั้งหมดหรือมีแสงจากภายนอกเข้าเนี่ย เราก็สามารถใช้งานได้ชัดเจนเลยนะครับ ยิ่งปิดไฟเนี่ยก็ยิ่งเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะบอกเพื่อนๆว่าตัวนี้นะครับสามารถใช้งานในห้องประชุมขนาดเล็กเนี่ยได้เลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยไปปรับเปลี่ยนการใช้งานเนี่ยให้เหมาะสมกับสถานที่นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะประหยัดงบหรือประหยัดเงินไปอีกเยอะเลยนะครับ ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กอย่างนี้ครับ นี่คือตัว Word Excel นี่นะครับ เห็นไหมยังอ่านชัดเจนเลยนะ นี่ขนาดแบบมีแสงไฟขึ้นด้านนี้ ด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นเปิดแสงเข้าไปแล้วเนี่ยก็ยังอ่านออกชัดเจนนะดูดิ อ่ะเดี๋ยวลองปิดไฟดูว่าเป็นไง นี่ อย่างตอนนี้ปิดไฟหมด แต่ว่าแสงยังเข้าจากด้านนี้นะครับ เนี่ยก็ยังเห็นชัดเจนเลยอะ สบายๆเลยอะห้องประชุมขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยสามารถใช้โปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้สบายๆเลยครับ นี่เดี๋ยวจะอีกว่าปิดนี่เลย ปุ๊บ นี่ชัดเจนเข้าไปใหญ่ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับเพื่อนๆคงอยากเห็นกันแล้วว่าหากโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ไปฉายแบบจอใหญ่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบภาพและเสียงดูหนังฟังเพลงกันเลยกันนะครับว่าคุณภาพเนี่ยมันจะโอเคขนาดไหน ที่เพื่อนๆเห็นในตรงนี้นะครับคือจอขนาด 150 นิ้วนะครับโดยประมาณเพราะว่าระยะถอยผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4 เมตรเลยเป๊ะๆประมาณนี้ครับนี่ได้จอขนาดนี้เลย โหเป็นไงใหญ่อลังการเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูว่าถ้าปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะชัดอีกขนาดไหนนี่คือผมเปิดไฟอยู่นะเนี่ยทั้งหมดเลยภายในบ้านตอนนี้ผมปิดไฟทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยมืดสนิททั้งบ้านเลยเห็นว่าคุณภาพภาพเนี่ยก็ยังชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเรามาเปิดหนังดูกันเลยดีกว่านี่เดี๋ยวมาดูใน ต้องขออภัยนะครับเสียงบางส่วนเนี่ยผมไม่สามารถเปิดให้เพื่อนๆฟังได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแต่ผมบอกเพื่อนๆเลยครับว่าเครื่องโปรเจคเตอร์รุ่นนี้เสียงดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันแบบสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ถูก
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดรถผมเพิ่งจะล้างไปเองคุมพฤติกรรมนกหัวขวานนั่นให้ดีๆล่ะ
What are the odds of running to General Barkov? Russian general wouldn't be caught dead out here.
Стреляйте!
Smoke that.
Click, force up.
Looks like someone was playing with fire. Frozen ride hawking this chemical shit.
สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับผมแสดงให้เพื่อนๆเห็นว่าตัวเครื่องโปรเจคเตอร์กับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตต่างๆเนี่ยสามารถสะท้อนภาพหรือการ mirror ภาพเนี่ยได้เลยทันทีนะครับ สรุปหลังจากที่ผมทดสอบการใช้งานตัวโปรเจคเตอร์ Dess รุ่น C4 Pro รุ่นนี้นะครับความรู้สึกผมเองเนี่ยผมรู้สึกชอบนะครับเพราะว่าด้วยตัวเครื่องเองเนี่ยที่ไม่ได้ใหญ่มากนักแต่ว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้งานดูหนังฟังเพลง home theater meeting present งานในห้องประชุมขนาดเล็กเนี่ยเครื่องโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็ยังสามารถทำได้นะครับถือว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพงมาก แต่สามารถสร้างความสุขและความบันเทิงให้กับคนภายในครอบครัวได้ผมว่าถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยครับผมมีลิงก์ทิ้งไว้นะครับสำหรับร้านที่ผมได้มานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ในที่ด้วยครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Multibox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ เข้ามา เข้ามา Multibox